สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะ ตุ๊กซ่าก็จะนำสาระดีๆมาคุยกับทุกคนนะคะ ทุกคนคงอาจจะเคยมีปัญหาเท้าเหม็นนะคะ ตุ๊กซ่าเองก็ <laughs> กลิ่นไม่ใช่ย่อยนะคะ วันนี้นะคะก็เลยอยากจะมาบอกวิธีแก้เท้าเหม็นค่ะ กับ 3 วิธีแก้นะคะ อย่างปลอดภัยและก็ได้ผลเลยค่ะ แม้ว่าเท้าเราจะเป็นอวัยวะที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ ให้ความใส่ใจในการดูแลมากนัก แต่อย่างไรก็ดีนะคะ เรื่องของกลิ่นเท้าเนี่ยคงไม่ใช่สิ่งที่ใครอยากมี ดังนั้นไม่ว่าใครก็ตามนะคะ ที่มีปัญหากลิ่นเท้า ควรจะหาวิธีแก้ไข เพื่อรักษาภาพลักษณ์และสร้างความมั่นใจให้กับตนเอง ซึ่งบางทีหากได้ออกไปพบปะกับเพื่อนผู้ใหญ่ลูกค้าหรือว่าเดทครั้งแรก แล้วต้องถอดรองเท้าแล้วปรากฏว่ากลิ่นเท้าของคุณไม่โอเคเลย แบบนี้ก็คงไม่ไหวนะ กลิ่นเท้าเกิดจากอะไร สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดกลิ่นเท้ามาจากแบคทีเรีย และเหงื่อที่ออกบริเวณเท้า ซึ่งบริเวณเท้าจะมีต่อมเหงื่อจำนวนมาก ที่ผลิตเหงื่อออกมาในสภาวะแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไป และนอกจากนี้สาเหตุอื่นที่ทำให้เกิดกลิ่นเท้าก็ยังมีอีก นั่นก็คือการใส่รองเท้าและถุงเท้าที่ไม่สะอาด อับชื้น หรือใส่เป็นเวลานาน รวมถึงการใส่รองเท้าไปเดินลุยน้ำมาก ก็ทำให้เกิดกลิ่นเท้าได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ วิธีแก้เมื่อมีกลิ่นเท้านะคะ ข้อแรกเลย ต้องรักษาความสะอาดของเท้า โดยการล้างเท้าโดยใช้สบู่ถูค่ะ และเช็ดให้แห้งทุกครั้ง ส่วนใครที่มีกลิ่นเท้าแรงกว่าปกติ อาจจะใช้วัตถุดิบอื่นๆที่หาได้ง่ายอย่างเช่น เบกกิ้งโซดา ที่มีคุณสมบัติช่วยลดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้ โดยผสมกับน้ำนะคะ และแช่เท้านาน 20 นาทีนะคะ แช่ทุกคืนนะคะ เป็นเวลา 1 อาทิตย์นะคะ ก็จะทำให้กลิ่นเท้าของคุณลดลงค่ะ ข้อ 2 นะคะ รักษาความสะอาดของรองเท้าด้วยการนำรองเท้าไปตากแดดค่ะ หรือทำการซักบ้าง อย่างน้อยเดือนละครั้งก็ยังดีนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นที่สะสมของเชื้อโรคและแบคทีเรีย เลือกใส่รองเท้าระบายอากาศได้ดี หรือไม่คับจนเกินไป รวมถึงใส่ถุงเท้าคู่ใหม่ทุกวันนะคะ ข้อ 3 ค่ะ ใช้ผงระงับกลิ่นเท้า ซึ่งปัจจุบันได้รับความนิยม ก็ได้แก่พวกผงระงับกลิ่นเท้า สเปรย์ฉีดเท้าเป็นต้นนะคะ ซึ่งมีขายอยู่ทั่วไปตามท้องตลาดค่ะ หากปัญหากลิ่นเท้าค่อนข้างรุนแรงทำอย่างไรก็ไม่หาย จนก่อให้เกิดผลกระทบต่อการใช้ชีวิตนะคะ แนะนำว่าควรไปพบแพทย์ เนื่องจากอาจมีแนวโน้มเป็นโรคเท้าเหม็นได้ งงสิคะ โรคเท้าเหม็น โรคเท้าเหม็นนี้มีจริงๆนะคะ ซึ่งโรคเท้าเหม็น เขาเรียกว่า Pitted Keratolysis นะคะ ไม่ใช่โรคใหม่นะคะ แต่พบมานานแล้วถึง 90 ปีค่ะ และพบบ่อยที่สุดในผู้ที่ชอบเดินเท้าเปล่าย่ำน้ำในหน้าฝน เมื่อผิวหนังชั้นขี้ไคลของฝ่าเท้าเปียกชื้นจากเหงื่อ หรือน้ำที่เจิ่งนอง จะทำให้ผิวหนังยุ่ยและเกิดการติดเชื้อแบคทีเรีย โรคเท้าเหม็นพบมากในประเทศเขตร้อนนะคะ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงค่ะ แต่พบได้บ่อยกว่าในผู้ชายค่ะ เพราะว่ามีเหงื่อออกที่ฝ่าเท้ามากกว่า และผู้ชายมักสวมถุงเท้าอยู่ตลอดเวลา ยาที่รักษาโรคเท้าเหม็นนะคะ ก็มีพวกยาที่ลดความอับชื้น เช่น 20% อลูมิเนียมคลอไรด์นะคะ เป็นผงแป้งใช้วันละ 1-2 ครั้งนะคะ หรือตามแพทย์สั่ง หากยังคงมีเหงื่อออกมาก แพทย์อาจพิจารณาโดยการฉีดโบทูลินัมท็อกซินที่ฝ่าเท้าหรือว่าโบท็อกนั่นเองนะคะ เพื่อระงับสัญญาณที่มาจากสมองไปยังต่อมเหงื่อเพื่อให้ลดการสร้างเหงื่อที่เท้าค่ะ โดยการรักษาด้วยวิธีนี้นะคะ ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะ อย่างที่2 ยาทาที่ช่วยลดปริมาณเชื้อแบคทีเรียอย่างเช่น คลินดาไมซิน พวกอิริโทรไมซิน เป็นต้นค่ะ ยาที่ช่วยให้ผิวหนังลอกและฆ่าเชื้อแบคทีเรีย อย่างเช่น เบนซอยเพอร์ออกไซด์ เป็นต้นค่ะ เรื่องปัญหาเท้าเหม็นนะคะ ก็ไม่ใช่สิ่งที่ เราอย่าอายนะคะ ถ้าเรามีเท้าเหม็นมากๆ ใช้วิธีไหนแล้วไม่หายก็พบคุณหมอเถอะค่ะ เพราะว่าเท้าเหม็นเนี่ยเกิดจากแบคทีเรียนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าอายนะคะที่จะรักษาค่ะ นอกจากนั้นนะคะ อยากจะแนะนำนะคะ วิธีการแช่เท้าเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ถ้ามีสมุนไพรหลายชนิดในครัวเรือนนะคะ อย่างเช่นพวกขมิ้นชัน ใบสะระแหน่ มะนาว เกลือนะคะ สามารถนำมาใช้ดับกลิ่นเท้าได้นะคะ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ได้ผลดีนะคะ อาจจะเลือกเช่น แช่เท้าด้วยน้ำเกลือนะคะ นำเกลือนะคะ เกลือแกงเราเนี่ยแหละค่ะ ผสมในน้ำอุ่นนะคะ แช่เท้าทิ้งไว้ 15-20 นาที ทำเป็นประจำค่ะ หรือแช่หรือถูเท้าด้วยสารส้ม สารส้มเนี่ยนะคะ นำสารส้มสตุมาผสมน้ำอุ่นนะคะ แช่เท้าประมาณ 15 นาทีค่ะ หรือจะใช้สารส้มก้อนนะคะ มาถูให้ทั่วเท้าเน้นตามง่ามนิ้วซอกเล็บฝ่าเท้า และหลังเท้าให้ทั่วนะคะ เพราะสารส้มมีคุณสมบัติลดกลิ่นไม่พึงประสงค์เช่นเดียวกับกลิ่นกาย อันนี้ตุ๊กซ่าใช้ได้ผลนะคะ สารส้มนะคะ สามารถซื้อได้ตามร้านขายของชำทั่วไป หรือเดี๋ยวนี้เขามีสารส้มสตุเป็นผงนะคะ ดีมากเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ถ้าคุณไม่มีสารส้มคุณก็สามารถแช่เท้าด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ ผสมน้ำส้มสายชูชนิดหมักธรรมชาตินะคะ ประมาณ1ใน3ของถ้วย กับน้ำอุ่น1กระมังเล็กนะคะ แช่เท้าทิ้งไว้ 15 นาทีค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราสามารถนำขมิ้นชันนะคะมาแช่น้ำเปล่าและเกลือทิ้งไว้ประมาณ3ชั่วโมงค่ะจากนั้นนำมาพอกที่เท้าแล้วหมักโดยการใส่ถุงเท้าหรือถุงพลาสติกนะคะหุ้มไว้ประมาณ20นาทีแล้วล้างออกค่ะหรือถ้าไม่มีขมิ้นชันมีใบสะระแหน่นะคะนำใบสะระแหน่ประมาณ 2-3 กำมือค่ะมาต้มน้ำนะคะจนเดือดทิ้งให้น้ำอุ่นแล้วเอาถุงเท้า นะคะเอาเท้าเนี่ยไปแช่ประมาณ30นาทีนะคะระหว่างนั้นขัดขัดถูๆด้วยแปรงขัดเท้าหรือหินขัดไปด้วยก็จะ ทำให้เท้าสะอาดไปอีกนะคะ หรือถ้าคุณไม่มีสมุนไพรอะไรเลยถ้าคุณเป็นคนที่ ดื่มชานะคะหรือว่าชงน้ำชาถวายพระอย่างเงี้ยนะคะให้แช่เท้าด้วยน้ำชานำใบชามาต้มหรือใช้น้ำชาที่ต้มแล้วนะคะทิ้งให้พออุ่นแล้วแช่เท้าจะช่วยระงับการเจริญเติบโตของแบคทีเรียและลดกลิ่นเท้าค่ะ หรือถ้า ช่วงใครที่มีมะนาวนะคะสามารถแช่เท้าด้วยน้ำมะนาวค่ะนำมะนาวมาคั้นนะคะเอาแต่น้ำผสมกับน้ำเปล่าในปริมาณเท่าๆกันค่ะแช่เท้าทิ้งไว้หรือจะใช้เปลือกมะนาวที่เอาน้ำออกแล้วมาขัดให้ทั่วเท้านะคะโดยเฉพาะตามง่ามนิ้วแล้วก็ซอกเล็บนะคะล้างออกด้วยน้ำสะอาดทำสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งค่ะ หรือแช่เท้าในน้ำมัน ทีทรีนะคะน้ำมันที่สกัดจากใบทีทรีมีคุณสมบัติในการต้านและฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ค่ะ ดังนั้นองค์ประกอบทางเคมีในน้ำมันสกัดทีทรีจึงสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ที่ก่อให้เกิดกลิ่นเท้าได้นะคะก็คือใบพวกใบชาเขียวหรืออะไรที่เขาสกัดน้ำมันออกมานะคะตุ๊กซ่าหวังว่า คือเรื่องเท้าเหม็นเนี่ยไม่ใช่เรื่องตลกนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครยังมีปัญหาแก้ไม่หายนะคะตุ๊กซ่าแนะนำค่ะเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งที่สะดวกกับคุณนะคะ ถ้ายังไงเนี่ย ใครลองทำวิธีที่ตุ๊กซ่าแนะนำแล้วได้ผล ก็กลับมาบอกกันด้วยนะคะว่าเป็นยังไงแต่ที่ตุ๊กซ่านะคะชอบมากๆเลยก็คือใช้สารส้มค่ะสารส้มสตุนะคะแช่เท้าประมาณสัก แช่ผสมรวมกับน้ำอุ่นนะคะประมาณ 15-20 นาทีนะคะก็จะทำให้เท้าเนี่ยลดเหงื่อไม่มีเหงื่อแล้วก็ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ค่ะคุณก็จะมีเท้าที่สุขภาพดีแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะก็จะรู้สึกมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะแต่เดียวกันค่ะขอฝากนิดนึงสำหรับคนไข้ที่เป็นเบาหวานนะคะ อาจจะต้อง ใช้หลังมือหรือให้ลูกหลานที่มีความรู้สึกดีๆนะคะลองดูก่อนนะคะว่าน้ำที่ใช้แช่นั้นไม่ร้อนเกินไปเพราะว่าบางทีปลายประสาทของคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะเขาแตะดูเนี่ยอาจจะร้อนไปแต่เขาไม่รู้ไงคะแช่แทนที่จะได้ผลดีอาจจะเป็นทำให้ ผิวหนังบริเวณที่แช่น้ำอุ่นนั้นพุพองไปนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆค่ะ กับคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานหรือเส้นประสาทรับความรู้สึกส่วนปลายนั้นลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ด้วยความห่วงใยจากตุ๊กซ่าไหระเบิดนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน กราบสวัสดีทุกคนค่ะ